ผมน้ำรพีพัฒน์เอกพันกุลนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มเพาะเลี้ยงไก่ชนนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายก ชื่อฟาร์ม น้ำรพีพัฒน์ฟาร์มไก่ชนครับ ตอนที่มาอยู่ต่างจังหวัดก็คือจังหวะชีวิตที่มัน ช้าลงไม่ต้องเร่งรีบ เหมือนกับตอนที่เราอยู่ในกรุงเทพ อากาศ ที่ดีขึ้น ได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก แล้วก็ได้ให้ลูกๆเด็กๆ เราได้อยู่ในบรรยากาศที่เราเคยอยู่ตั้งแต่ตอนสมัยที่เรา เป็นเด็กก็คือใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มีกิจกรรมได้อยู่กับทุ่งอยู่กับธรรมชาติ แบบนี้มันก็สามารถสนุกได้ ก็ถือว่าค่าครองชีพค่อนข้างที่จะต่ำด้วยนะครับผมมันก็ทำให้เราเนี่ย <coughs> มีเงินเก็บได้มากขึ้น โดยปริยายเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยด้วย เราการทำงานของเราเนี่ยมันก็ทำอยู่แค่ถึงเรื่องของการแสดงใช่ไหมครับ มันก็เป็นรายได้ที่มันถือว่าเป็นรายได้แบบ รายเดือน เรื่องหนึ่งถึงจะได้รายได้ที แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยคือผมมาทำหลาย ๆ อย่าง คือทั้ง ยังเป็นนักแสดงอยู่ มีฟาร์มไก่ชน แล้วก็เลี้ยงควายงาม มันก็สามารถที่ทำให้เราเกิดรายได้ มีทั้งรายได้รายวันนั่นก็คือไก่ชนขายได้อยู่ทุกวัน ควายก็เป็นรายปีไป อาชีพนักแสดงก็เป็นรายเดือน ซึ่งมันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ยเรามีทั้งรายวัน รายเดือน รายปี การที่เราได้ทำหลาย ๆ อย่างควบคู่กันไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะ cover ในเรื่องของทั้ง รายได้และรายจ่ายให้มัน balance กันได้ดี ผมว่าเกษตรจริงๆ ถ้าเราคิดพลิกแพลงนะ อย่าปลูกพืชแค่อย่างเดียว แบ่งพื้นที่ในการทำปศุสัตว์ส่วนหนึ่ง พื้นที่ในการทำเกษตรส่วนหนึ่ง พืชสวนครัวสักส่วนหนึ่ง ก็เราสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ของเรา แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ นอกจากสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองแล้ว ผมเองก็ตอนนี้เนี่ยก็เปิดเป็นระบบลูกฟาร์ม แบ่งสายพันธุ์ให้กับพี่น้องที่เขาต้องการที่จะมีรายได้ เขาก็ไปเพาะเลี้ยง แล้วพอเมื่อ ไก่ชนโตขึ้นมา เขาก็มาขายส่งต่อกับเรา เขาก็มีรายได้ด้วย ซึ่งเราเองก็ไม่ต้องไปเสียค่าต้นทุนอาหาร หรือว่าต้องใช้พื้นที่เยอะขนาดนั้น ก็ถือว่าเป็นการเมื่อเรามีแล้วรู้จักแบ่งปันให้คนอื่นได้มีรายได้ด้วย ครั้งนี้มันก็เหมือนแบบว่าได้ประโยชน์ควบคู่กันไปทั้งตัวเราด้วย แล้วก็เกษตรกรท่านอื่น ๆด้วย เรามีพื้นที่ของเราเล็ก ๆ น้อยๆ เราสามารถที่จะลอง ปลูกพืชที่เราชอบกิน ผักที่เราชอบกิน ไว้ตามขอบกำแพงรั้วบ้าน แล้วผมว่าเราเวลาเราได้ กินผัก หรือพืชที่เราเนี่ยปลูกไว้ในรั้วบ้านเราเองเนี่ย